ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ เพราะวันนี้มีนักฟุตบอลมานะครับ มาขอตัดผมร้านช่างอ้อนนะครับ ผมขอสัมภาษณ์นักบอลหน่อยครับ ท่านอยู่ทีมไหนครับ
ถามคนเดียวถามคนเดียว
เอาถามคนนี้ท่านอยู่ทีมสีอะไรครับ
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินเนาะแล้วก็อีกคนที่นำมานี่อยู่จังหวัดสีแดงใช่ไหมครับ
ครับผม
จังหวัดสีแดงรวมช่างอ้อนด้วยหวัดดีนะครับ ชาวเน็ตครับ นี่มาดูช่างเติ้ลนะครับ เห็นไหมครับ ช่างเติ้ลจะตัดทรงอะไรครับ
เฟดครับ
ทรงเฟดคนที่มาตัดนี้พี่สาวก็งามอยู่แล้ว ในขณะนั้นแม่เลิกกับพ่อหรือยังครับ
ยังครับ
โอ้ยังงั้นผมก็เสียใจด้วยนะ แต่ผมจะดูช่างเติ้ลตัดรองทรงนะครับ อันนี้คือวิธีการตัดของช่างเติ้ลเฟดครับ ตัดผมรองทรงเฟดครับผมให้ดูนะครับ ช่างเติ้ลไม่ได้มาตัดนานมาออกรายการวันนี้ก็โอ้โหชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไล่เฟดตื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 ดช่างฝีมือจากโคราชไม่ธรรมดานะ อยู่ร้านช่างอ้อนนะครับนี่เขาเรียกว่าเฟดครับ มานั่งรออีกหลายคนเลยครับ
กูเป็นอยากมาแต่ไม่พูดใส่กู
ท่อหันงามไปวะเฮ้ยท่อข้างเขางามไปวะ
ครับอันนี้เป็นคนมานั่งรอนะครับ ผมก็เลยไปแอบถ่ายครับ ครับ ผมเป็นคนไม่มีมารยาทมารยาทผมไม่ดีหน้าตีปากครับ สวัสดีครับ